สวัสดีครับกับพวกผมครับ SC Service วันนี้มากับเจ้า e spring ครับ เครื่องกรองน้ำ Amway ตัวนี้คุ้มมาก แต่ตอนนี้ใส้กรองหมดอายุแล้วครับ เดี๋ยวเราจะไปเปลี่ยนใส้กรองกันนะครับอ่ะเดี๋ยวดูมันหมดยังไงนะครับ เปิดน้ำก่อน เปิดเป็นตัวกรองครับอ่านี่ครับเตือนแล้วใช้มาหนึ่งปีแล้วครับหนึ่งปีพอดี อ่าเดี๋ยวนี้เรามาเปลี่ยนเจ้ากรองของ e spring กัน ดูกันครับ อ่ะทีนี้เดี๋ยวเราจะเริ่มการถอดเจ้าตัว e spring ลงมานะครับอันดับแรกครับถอดอะแดปเตอร์ออกนะครับ ให้ไฟมันดับก่อนนะครับ แล้วเราก็จะยกมันออกมาจากตัวแท่นรองของเรา นะครับ ยกออกถอดทั้งตัวเลย ตัวนี้เรายกลงมาแล้วนะครับ เปิดฝาบนออกนะครับ ฝาบน เปิดตัวฝาบนออก ปุ๊บเอาไปเก็บไว้ให้ดีก่อนนะครับ เดี๋ยวเหยียบแตก อ่าเสร็จปุ๊บถอดอะแดปเตอร์ครับ นะถอดตัวอะแดปเตอร์แล้วก็ตัวกรองตัวนี้เป็นตัวกรอง ยู วี นะครับนะมีตัวยิง อ่าเดี๋ยวให้ดูตัวนี้ตัวยิงแสง ยู วี นะครับ อยู่ข้างในนะครับเราไปเก็บไว้ก่อน อ่าเอาสายไฟออกครับ เพราะว่า เดี๋ยวมันจะมีน้ำ ออกมาป้องกันการเสียหายของเจ้าอะแดปเตอร์ นะครับ เอาไปเก็บไว้ก่อน อ่าทีนี้การถอดสายน้ำครับ อ่าจุกของเขาเราจะต้องกดลงเข้าไปนะครับ กดลงแล้วดึงออกนะครับ กดครับแล้วก็ค่อยๆดึงมันออกนะครับ กดมันลงไปก่อน อ่าอีกอันเหมือนกันครับ กดมันลงไปแล้วก็ดึงออกอ่ากดมันลงนะครับ อย่าไปงัดมันนะครับ เดี๋ยวพังอ่าโอเค สายออกมาแล้ว สายนี้มีน้ำนะครับ อ่าตรงสายนี้มีน้ำอ่าสายไม่ได้อาบน้ำก่อน หลังจากนั้นทำการถอดแหวนตัวบนออกครับ หมุนออกเลย หาแหวนปิดตัวฝาด้านบนตรงนี้หมุนออก หมุนออก อ่าแล้วก็จะเห็นเจ้าดำๆตัวนี้มีตัวที่ให้เรางัดขึ้นนะครับ ตัวนี้เรางัดขึ้นเลยนะครับ เออแล้วมันก็จะหลุดออกมาปุ๊บ นะครับเราก็ดึงขึ้นมาตรงครับ อ่า เสร็จปุ๊บเราก็จะหมุนใส้กรองตัวนี้ออก หมุนออกได้เลยนะครับ เป็นเกลียวธรรมดาไม่มีอะไร ทีนี้ครับมีอันนึงที่เราจะต้องทำความสะอาดมันด้วย นะครับ นี่ครับเจ้าตัวข้างในครับตัวนี้ อ่าตัวนี้ทำความสะอาดมันหน่อยนะครับเพราะว่าตัวนี้จะทำให้แสง ยู วี ลอดผ่านเข้ามาถ้ามันเป็นมีคราบ สิ่งสกปรกติดอยู่มันจะทำให้เครื่องฟ้องว่าไม่ได้กรองได้ก็คือมันจะมีสัญญาณไฟสีแดงและมีเสียงร้องดังตี๊ดตี๊ดตี๊ดอยู่ตลอดนะครับ วิธีทำความสะอาดก็อาจจะหา cotton bud อะไรก็ได้นะครับ ไปปัดตรงหน้าเหมือนหน้าเลนส์มันนะครับ ก็ถูๆมันหน่อย เพราะว่าน้ำประปาเรา มีตะกอนนะครับติดมาแล้วก็อย่าให้ใยของเจ้าตัวนี้ ติดไปกับเลนส์นะครับ อ่าเดี๋ยวมาดูนะครับนี่ครับมันจะมีคราบอยู่ เป็นคราบตะกอนสีน้ำตาลที่มากับน้ำประปาเรา นะครับ เสร็จปุ๊บเจ้าตัว อ่าตัวตัวตัวถังมันนะครับตัวใส่น้ำมันนะครับแล้วก็เอาออกมาล้างด้วยนะครับ อ่านี่ครับ เราจะล้างน้ำนะครับก็ เปิดน้ำเดี๋ยวน้ำมันจะออกมา กับตัวท่อนี้ด้วยนะครับต้องระวังให้ดี อ่า นี่ล้างครับ ล้างแค่น้ำเปล่าแค่ตะกอนออกก็พอนะครับ เพราะว่ามันไม่ได้สกปรกอะไรบ้างจริงๆผมล้างไปหลายรอบแล้ว โอเค เดี๋ยวเราจะไปเตรียมใส้กรองอันใหม่มาใส่ ทีนี้เจ้าไส้กรองตัวใหม่ครับที่เราได้มาก็จะอยู่ในถุงพลาสติกซีลไว้อย่างดีนะครับเขาบอกว่ากรุณาอย่าแกะถุงพลาสติกออกจนกว่าเราจะเริ่มติดตั้งไส้กรองนะครับอย่าไปแกะออกนะครับหรือว่าถ้าไปซื้อตามช็อป Amway แล้วถุงพลาสติกมีความเสียหายก็อย่าเอาตัวนั้นมานะครับเอาตัวที่ปิดสนิทพิชิตมานะครับไปครับ เราจะตัดมันออกไปเลยเพราะเราจะติดตั้งแล้ว นะครับ ฉีกมันออกไปเลย อ๊บ แยกร่างได้ครับกรรไกรเท่มาก ออกมาแล้วแล้วเก็บไกลก่อน ข้างในก็จะมีพลาสติกห่ออีกชั้นหนึ่งนะครับโฟมออกมาครับโยนทิ้งไปครับ นี่ครับเจ้าตัวไส้กรองมีห่อพลาสติกมานะครับอย่างดีมีวิธีการเปลี่ยนวิธีติดตั้งนะครับอันนี้เราไม่ใช้โยนทิ้งไป ที่เขาบอกพลาสติกสงสัยจะเป็นพลาสติกกันด้านในนะครับ อ่านี่เราได้ใส่กรองออกมาแล้วนะครับกรองไม่ใช้แล้วโยนทิ้งไป อ่านี่วิธีการติดตั้งครับเจ้าใส่กรองครับแล้วก็ฝาครับเราใส่เข้าไปครับ กดมันลงไปก่อนนะครับให้มันเข้าก่อนแล้วก็หมุนให้มันล็อก อ่านี่ครับล็อกแล้วเดี๋ยวเราก็จะใส่กลับเข้าไปในตัวเจ้าเครื่องกรองน้ำ ตอนใส่เราก็จะดูเขี้ยวสองอันนะครับมีเขี้ยวสองอันบนฝาก็จะมีเขี้ยวอยู่สองอันมีร่องอยู่สองอันเหมือนกันนะครับวางลงไปครับ อ่าให้มันตรงร่องมัน แล้วก็กดลงไปครับ อ่ากดมันลงไป นะครับกดมันลงไปแล้วหลังจากนั้น นำแหวนครับ วางไปครับ แล้วก็หมุนให้มันล็อกครับ ล็อกแค่นี้เป็นอันเรียบร้อยเสร็จแล้วก็ติดตั้งกลับเข้าไปได้ หลังจากที่ใส่ฝาเรียบร้อยแล้วก็เอาเข้าไปใส่แท่นนะครับผมผมมีแท่นวางเราก็กลับไปติดตั้งในแท่นวางให้เรียบร้อยเหมือนเดิมนะครับส่วนของใครมีแค่เจ้าตัวนี้ก็วางได้เลย นะครับอ่านี่ให้มันเข้าล็อกนะครับ เสร็จปุ๊บนำสายน้ำครับ ซึ่งมีท่อเล็กกับท่อใหญ่แยกชัดเจนอยู่แล้วใส่กลับเข้าไป ตามช่องเดิมนะครับท่อใหญ่ใส่ก็กดลงไปครับ ท่อเล็กใส่ ลอดรูเข้ามาครับ ก็ให้มันตรง ปุ๊บปรับสายให้ดีหน่อยนะครับแล้วก็กดเข้าไปตรงๆแค่นี้นะครับเรียบร้อย ต่อไปก็จะใส่เจ้าตัว ตัวแสงนะครับตัวที่เป็นแสง ยู วี นะครับ เจ้าน้ำ e spring นี่เหมือนกับโลงกรองน้ำดีๆนี่เองนะครับใส่ให้มันลงล็อกนะครับ ทีนี้ก็จะใส่เจ้าอะแดปเตอร์เข้าไปครับเรียงสายให้ดีนะครับเจ้าตัวนี้ติดผนังของผมมันจะเรียงสายยากกว่าเวลาตั้งพื้นง่ายๆธรรมดานะครับว่า สายมันชอบติดกระเพง นี่ครับ ค่อยๆวางแล้วก็ใส่ เข้าไปในช่องใส่ ตัวอะแดปเตอร์ยกขึ้นนิดนึงก่อนก็ได้นะครับใส่เข้าไปให้เรียบร้อย กดให้เข้าล็อกครับที่เดิม นี่ครับให้มันเข้าร่องนะจะมีร่องของมันอยู่นะครับใส่ให้พอดีร่องมัน หลังจากที่เรายกมันติดตั้งกลับเข้าไปเรียบร้อยนะครับแล้วก็ใส่ฝากลับเข้าไปที่เดิมเรียบร้อยนะครับให้สนิทเสร็จปุ๊บเสียบอะแดปเตอร์ครับ เครื่องก็จะประมวลผลแป๊บหนึ่ง นะครับอ่าเรียบร้อยแล้วมีแสงตีขึ้นมาเอาดูครับตอนนี้ไฟสี่ดวงเต็มๆนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับพอเราเปิดน้ำปุ๊บเราต้องไล่น้ำก่อนนะครับรอน้ำออกทางฝั่งที่เป็นตัวกรองก่อนนะครับ อ่าเดี๋ยวรอน้ำเต็มปุ๊บมันก็จะดันออกมาทางนี้นะครับน้ำจะเป็นสีดำนะครับ แต่รอแป๊บนึงนะครับ มันต้องเติมน้ำให้เต็มก่อนก่อนที่จะไหลและล้นออกมา อ่า นี่ครับ มาแล้วครับ ทำไมกรองดัง เดี๋ยว อ๋อกรองน่าจะยังดังอยู่ หลังจากที่เราติดตั้งเรียบร้อยนะครับ แล้วเราก็เปิดน้ำไล่น้ำเจ้าน้ำสีดำออกไปนะครับ เขาบอกว่าประมาณห้านาทีนะครับ ตอนที่เราเปิดเครื่องครั้งแรกเครื่องจะยังบอกว่าน้ำยังใช้ไม่ได้มีเสียงดังเตือนอยู่นะครับ พอผ่านห้านาทีแล้วน้ำเริ่มใสให้เราปิดน้ำและให้ไฟตรงนี้ดับไปก่อน แล้วเปิดกลับขึ้นมาใหม่ ก็จะเป็นน้ำใช้งานได้ปกติแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นรูปน้ำหยดลงแก้วนะครับ เป็นสีฟ้าไม่มีสัญญาณเตือนสีแดง ครับ วันนี้เราก็เปลี่ยนเครื่องกรองน้ำเปลี่ยนไส้เครื่องกรองน้ำเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวใช้ไปอีกหนึ่งปีนะครับแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาเปลี่ยนกันใหม่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ผมด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้กันครับ อยากให้ทำอะไรบอกมาครับเดี๋ยวผมจะไปหามาทำให้ได้ดูกันไปแล้วครับ สวัสดีครับ